มุมกล้องเนี่ย
นี่เจ้า วันนี้มาจ้วยกั๋นตี๋งา มันพี่ตี๋ยังไงก็อันนี้พัน
ทำไม
มันหล่นเหียหมดไง ตี๋ จะจ้วยกั๋นตี๋งา สวัสดีเจ้า มาพบกับน้องเบญคนเลี้ยงหมูในเกาหลีเหมือนเดิมเจ้า นี่ วันนี้น้องเบญเขาจะมาตี๋งานะเจ้า ตี๋งาขี้ม่อนกั๋นเจ้า นี่เจ้า
นี่เจ้า อันนี้เป๋นงาขี้ม่อนนะเจ้า งาขี้ม่อนตี้น้องๆ เกี่ยวมาวันนั้นนะเจ้าเนาะ มันแห้งแล้วนะเจ้า น้องเบญก็จะมาตี๋กั๋นเจ้า วันนี้จะมาไล่ตี๋งากั๋นนะเจ้า อากาศก็เริ่มเย็นนะเจ้า งาก็หอมขนาดนะเจ้าเนาะ เนี่ยข้าวหนึกงาไทยจะลำขนาดนะเจ้า พอดีน้องเบญก็ได้ข้าวใหม่มานะเจ้า แล้วก็ได้งาใหม่มันก็จะหอมกั๋นพอดีนะเจ้า ตอนแรกน้องเบญกับคุณสามีก็ลองต่อยๆ เพราะว่างามันจะหล่นก่อนะเจ้า พากั๋นตี๋นะเจ้า ตี๋ก็ค่อยตี๋นะเจ้า แล้วมันกระเด็นออกหมดนะเจ้า น้องเบญเขาก็เสียดายนะเจ้า แล้วก็กึ๊ดว่าจะเยียะจาใดดี บ่หื้อมันกระเด็นออกนะเจ้า เสียดายงา คุณสามีก็เลยจะไปหากระสอบนะเจ้า เอามาใส่งาแล้วก็ตี๋เอานะเจ้า มันจะได้บ่กระเด็นออกนะเจ้า
ฮะ
โอ้โห
อันสลัวปู้นตี้เฮาตี๋น่ะบ่ออกอะเนาะ
ออกอะ มันมีหล่นแล้วเนาะ นั่นเหรอ
ตะกี้หล่นซั่ว ซั่ว ซั่วต้านข้างนี่ เม็ดถ้าจะหล่น
ดู นี่ ดูของ ดู
โอ้ ได้หลายแล้วนะตั๋ว
น้ำหมดแล้วนี่มันมีหล่นอะ
เนี่ยจานมันหล่นเนาะ
เนี่ยหล่นนี่เต็มเลยนะ
ตัวนั้นน่ะ
สามข้าง
ตี๋งา ก๋ายพร้อม
อันนี้สูตรใหม่ เมืองไทยเขาไม่ได้อี้นะ
เป๋นหยัง
ฮะ
เป๋นหยัง
ก็สูตรใหม่ไงนี่
ประพันธ์ฮู้ก่อว่าเฮามาเพ่
บอกมัน
ตี้จะวิธีก๋านตี๋งา เอางาใส่กระสอบนะเจ้าเนาะ แล้วก็จะมาตี๋กั๋น หักหมดละ อันมันบ่ดีแหละตั๋ว
ซ่อมอย่าซ่อม
อะ
อีก็ดี
กึ๊ดว่าอันนั้นเป๋นเมียเต้อน่ะ บู๊เพลงกับน้อย
เอาหมดอะ
ถนัดขนาด เมียมักข้าวนึ่งงา จ๋ำเป๋นต้องเยียะนะเจ้าเนาะ
ปีหน้าปลูก 5 ไร่
โอ้ย ไปปลูกไหน 5 ไร่
เนี่ย นี่ ขายให้บอกไง
ปีหน้าสามีน้องเบนว่าจะปลูกตังนี้หมดเลยว่ะ
ปลูกขาย
เนาะ พี่อาร์ตเนาะ ที่วันที่ประมูลอะ
ไปไหนวะ
อันนั้นน่ะ ซีเมนต์มีวงกลมอะ
เอา
นี่เจ้า
ข้าวปุ้นอะ
อุตส่าห์กำลังจะทำ
จะได้งาน
ช่วยกัน
มุมกล้องเนี่ย
นี่เจ้า วันนี้มาเจอกันตี๋งา
ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นนะครับ แต่มาเมิน
เยียะได้แล้วนี่พันเนาะผู้เนาะ 2-3 วันนี่ก็เยียะได้แล้ว เยียะข้าวปุ้น
อันนี้มานี่ นี่
ไอ้ตั๋วกระสอบปูดมากะ
เอาทางนี้ นี่ ฝั่งนี้มีรู
แล้วละ ของชมพู่น่าจะแล้วมาแล้วเนาะ
มาเลย
ได้หลายก็ผู้
ได้เยอะขนาด
ตอนแรกพี่ทำอยู่เนี่ย มันพี่ตียังไงก็อันนี้พัน
ทำไม
มันหล่นเหียหมดไง ตี๋จะได้ก็หล่นเหียหมด พี่อาร์ตก็เลยจะไปหาวิธีอยู่
เลยหาเอากระสอบเอา
เออ นั่งตี๋จะเจ้าแล้วก็หันมันบ่ขึ้นได้สักเตื้อสะลัว ตั้งปื้นห้านา ตี้เฮาตี๋รอบแรกเนี่ย ถ้าจะ ฮะ จะจ้วยกั๋นตี๋งา
นี่แหละเจ้า ความสุขของน้องๆ หลังเลิกงานนะเจ้า ก็มาจ้วยกั๋นตี๋งาเจ้า ช่วงนี้เกาหลีเขาตี๋งากั๋นนะเจ้า คนเกาหลีเปิ้นก็ปลูกงากั๋นหลายเหมือนกั๋นนะเจ้า น้องเบนนี่ชอบปลูกแล้วก็เอามาเยียะข้าวนึ่งงานะเจ้า เอาไว้เป๋นอาหารว่างต๋อนเจ๊านะเจ้า แล้วถ้าได้กิ๋นข้าวนึ่งงาต๋อนเจ๊านี่มันตึงมีแฮงขนาดเลยนะเจ้า
จากตี๋งาเสร็จแล้วเฮาก็มาเอาใบไม้หยังออกนะเจ้า ใส่เอาใบไม้ออกเนาะ งาเฮา
เนี่ย ให้มันลงไปข้างล่าง
จะจ้วยกั๋น แล้วเดี๋ยวก็รอไปตากแห้งแหมกำเนาะตั๋วเนาะ ตั๋วปอละบ่ เดี๋ยวเฮาก็เอา บ่ใบไม้มันแห้ง เสียดายมันว่ะ
เดี๋ยวเฮาพัดมันจะออก
เออ นี่เฮาก็จะเอางากลับไปตากแดดบ้านนะเจ้า แล้วก็รอมันแห้งแหมน้อย เฮาก็ค่อยผัดนะเจ้าเนาะ จะจ้วยกั๋นเก็บอุปกรณ์
หรือว่าอุ้มไปจี้เลย แล้วก็เอาไปตากจี้เลย
เออ ตากจะเอี้ย
อันนั้นเนาะ
แล้วก็อู้ เอาใส่กระสอบไปอ่ะ
โอ้โห
จะเอางาไปตากพอละ อันนี้ก็เอาโฮผักกาด นี่เจ้าชมพู่ก็โฮผักกาดไป
ผักกาดพอแล้วกัน
พอกลับบ้านนะเจ้าเนาะ งบงาอย่างกลับบ้าน นี่เจ้า แต่ละคน เอาผักกาดไป เอาไปดอง อันนี้เอางาไป
คลิปนี้น้องเบญก็ขอจบคลิปเพียงแต่อี้ก่อนนะเจ้า น้องเบญขอตั๋วลาก่อนเด้อเจ้า สวัสดีเจ้า เจอกั๋นคลิปหน้าเจ้า ฝากแชร์คลิปหื้อน้องๆ จิมเจ้า เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋เจ้า